สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต้มฮะเก๋า ครับ วันนี้ผมได้ไปซื้อฮะเก๋า ของสุรพลฟู้ดมานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ซื้อมากินหน่อยละอร่อยมาก วันนี้เลยจะเอามาต้มนะครับ จึง นะครับ เมื่อกี้ผมต้มไปแล้วกระทะหนึ่งครับ อันนี้มันเหลือ เนี่ยอันนี้มันส่วนที่เหลืออยู่ก็เลยต้มแม่งทีเดียวเลย นะครับ เติมน้ำเพิ่มอีกหน่อย เพื่อความสะดวกเรา ที่จริงจะเวฟก็ได้ครับหรือว่าจะนึ่งก็ได้แต่ว่า เพื่อความสะดวก ใส่กระทะต้มเลยครับผมง่ายสุด คือรสชาติจะบอกว่าอร่อยมากๆสำหรับเพื่อนๆที่กักตัวแล้วก็ ไม่รู้จะกินอะไร แนะนำ อร่อยครับอร่อยอันนี้ที่ผมซื้อมาของสุรพลฟู้ด อันนี้เรารอน้ำเดือดสักหน่อยสักครู่ครับรอน้ำเดือดสักครู่ จริงจะบอกว่า ผมอะค้นพบนะ ว่าฮะเก๋าอะกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่กักตัวอยู่ห้องหรืออยู่บ้านหรือว่าอยากประหยัดเงินเนี่ย แนะนำเลยฮะ ฮะเก๋าถุงหนึ่ง ถุงนี้น่าจะอยู่ประมาณ300กว่าบาทครับ ประมาณ300กว่าบาท300กว่าบาทแล้ว คุณซื้อแค่วุ้นเส้นกับพวกผักที่คุณชอบอาจจะเป็นเห็ดเข็มทองเห็ดออเรนจิบรอกโคลี แค่นั้นพอครับผม และมีอีกตัวเลือกหนึ่งที่แนะนำก็คือทาคุมิ กับผงฟ้าไทยครับ มันสามารถทำก๋วยเตี๋ยว อร่อยๆให้ได้เลย ไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวฮะเก๋าให้ ชมกันนะครับรับรองว่า เด็กๆชอบแน่นอน หรือว่าผู้ใหญ่ สายกินผักสาย healthy ก็ต้องชอบแน่นอนฮะ ประหยัดกินได้หลายมื้อครับ ซื้อมาครั้งเดียว เผลอๆกินได้เป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับ แต่แค่ว่าผักแล้วก็หาซื้อหน่อย หรือใครปลูกผักสวนครัวไว้ที่หลังบ้านก็ สบายครับ ไม่ต้องออกไปซื้อเลย ซื้อแค่หนเดียว คือเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่า ตัวฮะเก๋ามันจะเละนะครับ เพราะว่า คือมันทำมาดีอะทำมาโอเคเลย ที่ผมต้มไปแล้วกระทะหนึ่งก็คือนี่ครับหน้าตา เป็นไงฮะสวยใช่ไหมครับ สวยเลยดูนะฮะ คือแป้งไม่เละไม่หลุดออกมาแบบแยกกันนะฮะก็เลย แนะนำ โอเคเริ่มสุกแล้ว เห็นไหมแป๊บเดียว คือส่วนตัวผมชอบกินฮะเก๋ามากครับแล้วก็ วันเนี้ยที่จริงผมจะกินแค่ประมาณ 4-5 ลูกแล้วก็ใส่มาม่าหรือใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่เห็ดสักหน่อยนึงก็ กินกับน้ำจิ้มซุกี้หรือกินปรุงรสกับทาคุมิก็ได้นะครับนะฮะ แต่วันนี้ลองต้มแบบติ่มซำ แบบทั่วไป ให้ชมกัน เอาสะดวกครับไม่ต้องนึ่งไม่ต้อง ติดหม้อติดอะไรนะฮะ แล้วก็ล้างกระทะ แต่อย่างตัว เตาแม่เหล็กที่ผมซื้อมาใช้นี่ก็400กว่าบาทครับ กระทะนี่เป็นกระทะ เคลือบหินอ่อน ใช่ไหมเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า ก็300กว่าบาท400ทำความสะอาดง่ายฮะไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลย สะดวก โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ทิ้งแค่นี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเดิมทีเขาสุกของเขาอยู่แล้ว สุกประมาณนึงเขาสุกประมาณนึงอยู่แล้วเราแค่มาอุ่นให้เวฟให้ร้อนเฉยๆจะเละเกินไปโอเค นะ ฮะ ตักให้ดู โอ้ จึ๊บเห็นไหมฮะ กำลังดีครับผม ร้อน โอเค ใช่ไหมฮะ กำลังสวยครับกำลังดี เดี๋ยวพอตอนที่เขาเย็นสีเขาจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงครับ นะฮะ เรียบร้อยครับผมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำก๋วยเตี๋ยวฮะเก๋าให้ได้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ